คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ในที่ประชุมวุฒิสมาชิกหรือว่าสวที่นำเสนอไปนะครับสววันชัยสอนสิริได้ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเกี่ยวกับการ ขายของออนไลน์ของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างๆหนึ่งในนั้นมีการพูดถึงทั้งพิมรี่พายกรณีของ ถ้อยคำ หรือว่าภาษา ที่ค่อนข้างจะหยาบคายในหลายๆครั้งว่ากระทรวงวัฒนธรรมจะต้องเข้าไปกำกับดูแลและก็ตรวจสอบหรือไม่ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นการพูดถึง แม้ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับแต่ก็พอเข้าใจได้ว่าคงจะหมายถึงคุณโอลีฟ เป็นหญิงสาวจากภาคเหนือนะครับที่ขายโตเกียวเนยกรอบ แล้วก็ใส่เสื้อแหวกอก จนเป็นที่ฮือฮาทั้งประเทศนะครับ จนเป็นที่ฮือฮาทั้งประเทศ กระทรวงวัฒนธรรมเองก็บอกว่าก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะก็กำกับดูแลแล้วก็ตรวจสอบอยู่ตามที่มีอำนาจทางกฎหมาย แล้วก็ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปกำกับควบคุมดูแล จนสถานการณ์ครั้งหนึ่งคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะว่าน้องโอลีฟเขาก็เขาก็บอกว่าพอแล้ว เขาจะไม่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 ใส่ดีกว่าเพราะกระแสมันแรงไป หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาใส่ชุดไทยเลยนะ ก็คือพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนมาใส่ชุดไทยได้แป๊บเดียวปรากฏว่า วันสองวันสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเห็นข่าวอีกแล้วว่าโอลีฟกลับมาแต่งชุดเดิมอีกแล้ว แต่ถ้าที่เราไปตรวจสอบพบว่าการมาแต่งชุดแหวกอกแบบเดิมของเธอเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการรับงานนะหมายถึงไองานงานถูกต้องนะครับ งานอีเวนต์อะไรแบบนี้คือบางครั้งอาจจะเห็นเธอไปทำเหมือนเป็นแม่ค้าแต่อาจจะเป็นการโปรโมทร้าน ให้กับคนอื่นหรือออกบูธ เธอบอกว่าเธอมองเป็นแฟชั่นนะแต่ท้ายสุดท้ายสุดพอทำแบบนี้ปุ๊บ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เธอไปต้องไปแจ้งความที่สภ.เมืองสภ.ช้างเผือก ที่จังหวัดเชียงใหม่ว่าตอนนี้เธอกำลังโดนโรคจิตเนี่ย ตามคุกคามแบบหายใจรดต้นคอเลย เธอสงสัยว่าโรคจิตเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ตัวเธอซะด้วยซ้ำไป ไม่ได้มาเฉพาะในรูปของโทรศัพท์ซึ่งโทรมาหลายครั้งเธอก็อัดคลิปเสียงเอาไว้ที่พูดจาข่มขู่คุกคามอยากจะมีเพศสัมพันธ์หื่นๆนะครับส่งให้กับทางตำรวจดำเนินคดีไปแล้วแต่ว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้หรือเปล่าอันนี้ต้องมาติดตามกัน แต่คุณผู้ชมครับแต่เนี่ย คุณโอลิฟก็รู้สึกว่า ทำไมเขาต้องโดนคุกคามอ่ะต่อให้เขาจะแต่งตัวแบบนี้เขามองว่าเป็นศิลปะเขาไปออกงาน อยากให้สังคมอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยแยกแยะ เพราะมันก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งบอกว่าก็เธอทำตัวเองอ่ะ เธอแต่งตัวแบบนี้เธอก็ต้องโดนแบบนี้แหละโอลิฟก็บอกว่าเป็นตรรกะที่ใช้ไม่ได้ มันเป็นการทำงานสุจริต ผมก็เลยจะเอามาถามคุณผู้ชมเพราะเมื่อวานนี้มันมีประเด็นในวุฒิสภาด้วยว่าคุณผู้ชม เป็นคนที่อยู่ฝั่งไหนอะ ฝั่งที่บอกว่าโอลิฟเธอก็พูดถูก มันเป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะเป็นอาชีพสุจริตถ้าผิดกฎหมายก็ไปจับเธอสิ เธอก็ต้องทำมาหากิน คนเราไม่มีสิทธิ์จะไปคุกคามใครต่อให้เขาจะแต่งตัวแบบนั้น แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหโลกสวยหรือเปล่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าคุณไปแต่งตาแต่งตัวแต่งตัวเนี่ยล่อตาล่อใจเสือแบบนั้นเนี่ยนะครับเสือมันก็ต้องอยากขย้ำบ้างก็ว่าไปแบบนั้น โอลีฟพูดขนาดนี้เลยนะ นะบอกว่า หนุ่มโรคจิตคนเดิมได้พูดจาคุกคามทางเพศ และยังบอกว่าอยู่ใกล้ตัวน้องเดินผ่านหลายครั้งและทุกครั้งก็จะเกิดอารมณ์ทางเพศ ทำให้ครั้งนี้ตัวรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย เพราะคิดว่าอันตรายน่าจะเข้าใกล้ตัวมากขึ้นแล้ว จึงต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น เวลาขายของอยู่ร้านหรือว่าไปรับงานนอกสถานที่ก็จะไปกันเป็นกลุ่มส่วนเวลานอนก็ต้องนอนกับเพื่อนสี่คน นี่ฮะ บอกว่ามันอยู่ใกล้ตัวนะ แค่เดินผ่านมันบอกว่าเดินผ่าน ก็จะเกิดอารมณ์ทางเพศแล้วโอ้โหไอ้นี่เนี่ยไม่ธรรมดานะเดินผ่านเขาก็จะเกิดอารมณ์ทางเพศแล้ว นะพนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้ได้ส่งชุดสืบสวนเนี่ยนะครับออกติดตามจับกุมเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ดังกล่าวแล้ว ซึ่งการติดตามตัวเนี่ยไม่ยาก และใช้เวลาไม่นาน เบื้องต้นนะครับความผิดจะเป็นการกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการข่มเหงคุกคามหรือให้ได้รับความอับอายหรือว่าเดือดร้อนรำคาญตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อย เก้าสิบเจ็ด อืมคุณผู้ชมมีความคิดเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง คือคือมันเวลามันเกิดการถกเถียงกันเนี่ยมันจะไม่มีคนผิดคนถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นเรื่องนี้ว่าอย่างไรว่า คือถ้าน้องโอลิฟบอกว่า เป็นศิลปะ มัน มันก็แน่นอนมันก็เป็นการดึงดูดให้คนสนใจ และตอนนี้ก็แต่งเฉพาะไปรับงานอีเวนต์เท่านั้น และต่อให้เธอจะแต่งแบบนี้ คนร้ายก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาคุกคามเธอด้วยเหตุผลนี้ หรืออีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่า ไม่ใช่หรอกอย่าโลกสวยเลย นะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละคนนะครับคุณแต่งตัวแบบนี้คุณเลือกที่จะทำมาหากินแบบนี้ คุณก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันจะตามมาในด้านที่ไม่ดีด้วยเหมือนกัน ว่าไงดีครับคุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบ Easy News Easy ยุคนหรือตัวผมแล้วก็ทีมงานนะครับสามารถสนับสนุนสินค้าของเราได้นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพวกเราด้วยเราต้องยืนอยู่ด้วยลำแข้งของเราให้ได้เราเป็นสื่อบางคนเรียกว่าสื่ออิสระบางคนเรียกว่าสื่อที่เป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านไม่รู้หรอกครับว่าจะนิยามว่าอย่างไรผมก็เป็นผมทีมข่าวของเราก็เป็นทีมข่าวของเราอิสระครับไม่เคยรับเงินจากนักการเมืองคนไหน นะครับไม่มีผลประโยชน์นอกในให้ลึกลับซับซ้อนนะครับเราเป็นทีมข่าวเล็กๆองค์กรข่าวเล็กๆที่ยืนหยัดอยู่ได้จริงๆก็หลายปีแล้วนะฮะก็หลายปีผมก็มี น้องๆทีมงานที่เข้ามาทำข่าวด้วยกันเนี่ยนะครับทำงานด้วยกันเนี่ยยี่สิบกว่าคนเพราะนั้นเนี่ยในแต่ละเดือนก็มีค่าใช้จ่ายก็เลยต้องขายของด้วยนะครับถ้าอยากสนับสนุนครับนี่ฮะ กล้วยฉาบนะกล้วยฉาบยุคลมีสองรสก็คือมีรสเนยกับรสหวานนะครับหนึ่งชุดเราขายหนึ่งร้อยสี่สิบบาทได้สี่เอ้ยได้สามถุงนะสามผมขายทีละสามถุงเพราะว่าขายถุงเดียวเนี่ยมันยิบย่อยเกินไป สามถุงหนึ่งร้อยสี่สิบคุณผู้ชมเลือกเอาได้เลยว่าจะเอาเนยกี่ถุงหวานกี่ถุงเช่นบอกจะเอาเนยสองหวานหนึ่งหวานทั้งสามเนยทั้งสามก็แล้วแต่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเอาชัวร์ครับคุณผู้ชมครับเข้าไปใน ลิงก์ไลน์ด้านล่างลิงก์ไลน์ด้านล่างเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ระบบมันจะบันทึกเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าบางครั้งสั่งเข้ามาในคอมเมนต์เนี่ยมันไปปนกับคอมเมนต์ข่าวทีมงานเขาตามหาไม่เจอหรืออีกวิธีการหนึ่งที่แน่นอนก็คือ inbox ครับกล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบได้แบบนี้สามถุงนะครับกล้วยฉาบนี้เป็นกล้วยฉาบที่ผมทานมาตั้งแต่เด็กๆเป็นของชุมชนที่อำเภอปัวจังหวัดน่านสุดยอดของความอร่อยผมกินมาตั้งแต่เด็กๆนิยมเอาใช้เป็นของฝากเวลามาล่ำมาเรียนหนังสือในกรุงเทพผมก็มากินด้วยคุณผู้ชมครับถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันจะอยู่คู่เมืองปัวมาหลายสิบปีได้ยังไงสำหรับกล้วยฉาบเจ้านี้และถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยผมจะกินมาตั้งแต่เด็กเด็กของผมเนี่ยก็คือเอาสักประถมอะเอาที่ผมจำความได้อะกินมาถึงทุกวันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะฮะ แผ่นเนี่ยเขาจะหนาเห็นไหมฮะแผ่นหนา แผ่นหนามาก นะและที่สำคัญผมขายเนี่ยวันละสิบชุดนะหรือว่าวันละสามสิบถุงเท่านั้นถามว่าทำไมขายน้อยจังเลยแบบนี้จะไปได้กำไรอะไรสำหรับกล้วยฉาบผมไม่ได้คิดถึงกำไรอะไรเยอะแยะหรอกพอที่จะจ้างทีมงานเขา รับออเดอร์เข้ามาทำงานผมต้องเอ่อมีรายได้จ่ายเขาเนี่ยนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมได้กินของอร่อย คำว่าของอร่อยคืออะไรคือคุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเอ่อเอ่อเริ่มผลิตนะแล้วก็ไปทอดทอดเสร็จแพ็คแพ็คแล้วส่งเพราะนั้นได้กินของใหม่อ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับเวลาคุณผู้ชมไปกินของที่ไหนก็ตามแต่อย่าหาว่าผมไปโจมตีคนอื่นนะครับ แค่พูดให้เห็นภาพเรายังไม่รู้เลยว่าเขาทำใหม่หรือไม่ใหม่ทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงผมเนี่ยละเอียดทุกขั้นตอนนะครับเพราะ อยากให้คุณผู้ชมได้กินของดีอ้าว นี่ฮะ ส่วนใหญ่กล้วยฉาบเนี่ยนะถ้าผมขายหนักๆหน่อยเนี่ยก็หมดทุกวันอะนะดีไม่ดีต่อคิวกันหลายวันนะครับเพราะว่า ขายวันละสามสิบถุงอะ เท่ากับว่าขายได้สิบชุดเพราะหนึ่งชุดมีสามถุงถูกไหมครับ ขายแบบเนี้ยคุณมีแต่คนทักว่าบ้าหรือเปล่านะขายไม่ได้กำไรดิขายน้อยขนาดเนี้ยจ้างคนจ้างอะไรอีกใช่ครับ เพราะอยากให้คนรู้จักไงกล้วยฉาบเมืองปัว อยากให้คนได้กินไง ได้กินเหมือนที่ผมกินมาตั้งแต่เด็ก เนี่ย ผมเป็นคนอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินทุกสิ่งทุกอย่างหรอกว่าชีวิตนี้จะต้องรวยเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับทุกวันนี้ผมก็ อยู่ได้สบายของผมแล้วได้พูดกันตรงๆเลยนะ อยู่ได้สบายของผมแล้วชีวิตของผมหลังจากนี้เอาด้านหนึ่งก็ทำเพื่อลูกทำเพื่อครอบครัวนะครับ แล้วด้านหนึ่งเนี่ยก็ทำเพื่อสังคม นะทำเพื่อประชาชนทำเพื่อลูกหลานชาวบ้านเพราะผมเนี่ยเป็นชาวบ้านมาก่อนนะฮะขออนุญาตโม้หน่อยนะคุณผู้ชมซื้อไปก็ได้สนับสนุนชุมชน เนอะไหมชุมชนเลย ชาวบ้านต่างจังหวัดเขาจะได้มีแรงในการสู้ชีวิตอย่าให้เขาต้องไปเป็นลูกน้องลูกจ้างของบริษัทห้างร้านขนาดใหญ่เลยครับให้เขามีชีวิตของตนเองอยู่บ้านนะครับแล้วก็สนับสนุนทีมข่าว Easy New EasyYukhon ที่โลดแล่นอยู่ณขณะนี้ นะครับที่คุณผู้ชมเห็นการถ่ายทอดสดการลงพื้นที่สัมภาษณ์ทำข่าวต่างๆและโครงการรถข่าวปันสุขของเรานะครับที่จะได้ออกปฏิบัติภารกิจไปช่วยเหลือแบ่งปัน ให้กับชาวบ้าน คนยากคนจนนะครับกล้วยฉาบนะครับสามถุงหนึ่งร้อยสี่สิบสนใจพิมพ์ว่าสนใจก็มาหรือสั่งลิงก์ไลน์หรือ inbox กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลจะชัวร์สุดนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมนะฮะโอ้โหอันนี้ออกมาจากตู้เย็นช่องฟรีซเป็นน้ำแข็งเกาะนะฮะเปียกเลย นะ นี่ขาวๆนี่เป็นน้ำแข็งนะฮะ เออมือสั่นเลยนะครับ ไส้อั่วชุดละสองร้อยยี่สิบน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมนะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเอาง่ายๆแบบนี้นะครึ่งกิโลมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดสั่งมาถึงเริ่มทำทำแพ็คแช่เย็นส่ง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 วันหนึ่งรับไม่เกินสี่สิบชุดเลือกเอาว่าจะเอาเผ็ดหรือเอาแบบไม่เผ็ดเป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนของยุคลที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินไส้อั่วมาขนาดผมเป็นคนเหนือนะ ชุดละสองร้อยยี่สิบคุณผู้ชมดูเอาอันนี้น้ำขาวๆนี่น้ำแข็งนะ อันนี้น่าจะเป็นสินค้าขายดีอันดับสองละอันดับสองอันดับหนึ่งเป็นอะไรเดี๋ยวจะบอกนะ คือเป็นงี้คุณผู้ชมครับคนสั่งซื้อเข้ามาไปทานเนี่ยนะก็ซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะการที่มันซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยผมดีใจมากแสดงว่าผมเนี่ยเลือกของดีมีคุณภาพอร่อยไหมกับคุณผู้ชมถามว่าเหมือนกันเนี่ยทำไมคำละสี่สิบชุด ก็อยากให้ได้ของดีอย่าไปทำเยอะทำเยอะแล้วมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วมันจะเป็นของไม่ดีทำ feel แบบว่าเหมือนกับทำให้คนที่บ้านคนในครอบครัวกินกันเอง นี่ชุดละสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ด นะเลือกเอาน้ำหนักตั้งครึ่งกิโลนะเนี่ย หนักเลยกินได้หลายมื้อนะครับเอาไปในแช่ช่องฟรีซไว้พอจะกินก็เอามาเวฟจะเอามาอุ่นซ้ำด้วยวิธีการจี่นิ่งย่างโอ้ได้ทุกอย่าง โคตรอร่อยเลย ถ้าสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับคุณผู้ชมก็สั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้ระบบมันจะบันทึกเอาไว้แต่ถ้าเอาชัวร์อีกช่องทางหนึ่งก็กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับนี่สองร้อยยี่สิบเท่านั้นนะนี่ ครึ่งกิโลกรัมทำสดใหม่เสมอนะครับของของผมนี่มันดีอย่างหนึ่งคือผมเป็นคน จำกัดออเดอร์ คือเวลาคุณผู้ชมเห็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายที่เขาขายเนี่ยก็ไม่ได้ไปโจมตีกันนะนี่แค่เปรียบเทียบแน่นอนทุกคนก็ต้องทำเพื่อ เอ่อหวังถึงความร่ำรวยรายได้มากมายมหาศาลที่จะเข้ามาแต่สำหรับผมตอนนี้ไม่ได้มีความคิดแบบนั้น ผมแค่อยากจะขายของ หนึ่งเลยนะสนับสนุนชุมชน เนี่ยเอาเรียนตามตรงไอ้แม่ของเพื่อนผมคนนี้เมื่อก่อนก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพ คุณผู้ชมคนแก่แล้วอะครับคนอายุเยอะอะมาทำงานในกรุงเทพคุณผู้ชมว่าเหนื่อยไหม ทรมานไหม นะครับมีความสุขไหมไม่มีหรอก คนชาวบ้านเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็ต้องอยู่กับธรรมชาติบ้านช่องของเขา นะครับ หลังจากนั้น ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ให้เขากลับไปทำเนี่ยให้ นะทุกวันนี้ชีวิตก็สุขสบายขึ้นเยอะผมเชื่อแบบนั้นแล้วรู้ไหมคุณผู้ชมกล้วยไอ้ไส้อั่วยุคลเนี่ยมันคือชีวิต ผมบอกคุณแม่ว่านี่คือแม่เพื่อนก็เรียกว่าเป็นแม่ แม่อยากหยุดวันไหนแม่บอกเลยนะ เอางี้เลยนะครับอยากหยุดวันไหนบอกวันนี้ขี้เกียจไว้วันนี้จะพาลูกพาไอ้ใครก็ตามแต่ไปพักผ่อนบอกเลยยุคลอย่างนี้เลย นะบอกผมล่วงหน้าสักสองสามวันขึ้นไปอ่ะผมจะได้บอกลูกค้าเขานะครับแม่อยากหยุดวันไหนหยุดเลยนะ แค่นี้เองและผมให้แม่ทำวันละสี่สิบชุดพอ ไม่เกินบางวันอาจจะไม่ถึงแต่บางวันถ้าเกินผมไม่บังคับแม่ ผมอยากให้แม่มีความสุข คนเรามันต้องมีกิจกรรมนี่เป็นไอความคิดผมนะหมายถึงว่าต่อให้เป็นคนแก่เกษียณแล้วเนี่ยทุกคนต้องมีกิจกรรมทำนะครับไม่งั้นนี่อันตรายไม่งั้นจะป่วย ไม่งั้นจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บกิจกรรมทำไส้อั่วหรือจะบางคนจะออกกำลังกายบางคนอาจจะไปปั่นจักรยานคนแก่อยู่เฉยๆไม่ได้ห้ามมาอยู่เฉยๆเดี๋ยวเป็นอัลไซเมอร์ มาทำไส้อั่วเนี่ยก็ให้ทำแต่พอดีเห็นไหมฮะสี่สิบชุดทำเสร็จขับรถไปส่งใช้ชีวิตอยากหยุดวันไหนก็หยุดอยากพักวันไหนก็พักเอาตามสบายเลย นะครับแล้วก็มีรายได้หล่อเลี้ยงเห็นไหมแล้วเงินก็เอามาช่วยทีมข่าวต่างจังหวัดทีมงานต่างจังหวัดเด็กต่างจังหวัดหนุ่มสาวที่เรียนจบมาผมทำให้ทุกคนดูว่าไม่จำเป็นต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพก็ได้ อยู่กับบ้านอยู่กับช่องอยู่กับครอบครัวและผมเนี่ย จ้างเงินเดือนค่อนข้างสูงกว่าเรทปกติในพื้นที่ถามว่าทำไมยุคลทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ เงินสองร้อย สามร้อยสมัยนี้มันซื้ออะไรลำบาก เราต้องมีความจริงใจ ว่าคนที่มาอยู่กับเราเนี่ยเขาต้องสบายด้วยเขาต้องมีรายได้ที่ ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใคร ผมขาด ไอ้กำลงกำไรอะไรไปหน่อยช่างมัน นะช่างมันเพราะโดยส่วนตัวผมผมถึงบอกว่าผมอยู่ได้นะขออนุญาตขี้โม้หน่อยแล้วก็เอามาทำทีมข่าวในกรุงเทพอีกเห็นไหมฮะโลดแล่น ไม่ต้องเป็นสื่อที่ไปเข้าข้างใครอวยใครอยากพูดอะไรเรียกคุณผู้ชมเลยเห็นผมโทษนะครับเวลาผมวิจารณ์พลเอกประยุทธ์เนี่ยผมก็ซัดเลย ผมไม่ได้อยู่ข้างไหนล่ะครับ ผมไม่ใช่อะไรผมคือยุคลผมคือลูกหลานชาวบ้าน นะบางคนบอกว่าเอ้ยการที่คุณบอกว่าคุณไม่อยู่ข้างไหนคุณเป็นสลิ่มแล้วคุณรู้ตัวหรือเปล่า ผมมันลูกหลานชาวบ้าน ผมไม่รู้ว่านิยามกันว่าแบบไหน แต่ผมทนเห็นความเอารัดเอาเปรียบไม่ได้เพราะครอบครัวผมเคยโดนมาก่อนนะผมเลยกล้าพูดกล้าวิจารณ์เนี่ยเต็มเหนียวเลยเต็มเหนียวเลยเพราะว่า ผมเป็นอิสระ ผมเป็นอิสระ ส่วนช่องไหนทีวีอะไรเขาจะมาจ้างผมเนี่ยผมก็ ก็เป็นเรื่องของเขาไง แล้วก็มาดูบทบาทหน้าที่ว่ามันอะไรยังไงถึงไหนผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมนะครับที่สนับสนุนแล้วก็เอ็นดูผมเนี่ย มาโดยตลอดผมจะไม่มีทางลืมบุญคุณเหล่านี้เลย นะ โอ้นี่จากไส้อั่วนะชุดละสองร้อยยี่สิบ โอ้โทษทีพูดแล้วมันออกนอกเรื่องตลอดนะครับชุดละสองร้อยยี่สิบมีสองรสนะฮะมีเผ็ดกับไม่เผ็ดน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมสูตรบ้านแม่เพื่อนโคตรอร่อยเลยฮะอร่อยจริงๆครับ อร่อยและขายน้อยด้วย มีแต่ยุคลนี่แหละมั้งขายของแบบเนี้ย เฮ้ยอย่าไปพูดแบบนั้นยกยอตัวเองเกินไปหลายๆคนก็มีทำแต่ว่าผมก็ทำแบบนี้ นะและสุดท้ายครับโฆษณาสั้นๆครับอันนี้ number one เอา แหนมยุคลสูตรร้อยเอ้ยชุดละร้อยห้าสิบหนึ่งชุดมีสิบชิ้นเป็นหมูหนังหมูแล้วก็พริกขี้หนูสวนเห็นไหมฮะ โคตรอร่อยเลยวันหนึ่งทำไม่เกินแปดสิบชุดหรอกทำให้สดทำให้ใหม่ทำให้สะอาดคนกินเนี่ยไม่ต้องโฆษณาแล้วครับซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกบางคนเคยซื้อไปชุดหนึ่งขึ้นมาเป็นห้าเป็นสิบเป็นยี่สิบสามสิบชุด ต่อให้จะซื้อเยอะขนาดไหนผมก็จะทำแปดไม่เกินแปดสิบนะฮะตอนนี้พูดตอนนี้เอาไว้ก่อนว่าข้างหน้ายังไม่รู้ ผมก็ยังทำแค่แปดสิบเพราะต้องการควบคุมคุณภาพผมเริ่มขายมาได้จะปีนึงแล้วนะครับเนี่ยจะปีนึงแล้วนี่ ออเดอร์ไม่เคยลดเลยครับมีแต่คงที่ถามว่าทำไมมันคงที่เพราะเราไม่ขายไปมากกว่านี้ไงเข้าใจไหมเราไม่ขายมากกว่านี้เพราะอยากทดสอบก่อนว่าปีแรกเราจะ จากเราเป็นนักข่าวเนี่ยพอเรามาทำงานขายของเนี่ยเราทำได้ดีไหม เรามีความ เป็นมืออาชีพเรารักษาระยะทางระยะห่าง ระยะเวลาเนี่ยได้ดีขนาดไหนผมเป็นคนละเอียดในการทำงาน ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อร่อยอร่อยอร่อยแน่นอนครับคนเคยกินแหนมอยู่แล้วเอาไปกินไอ้ดิบๆก็ได้หรือคนกินดิบไม่เป็นไปปรุงสุกเอาไปเวฟเอาไปทอดเอาไปคั่วเอาไปนึ่งเอาไปคั่วใส่ไข่เอาไปต้ม ได้ทุกอย่างเลยครับ อย่าให้ผมต้องบรรยายเลยครับอร่อยจริงๆผมยังกินมาโดยตลอดทุกอย่างเลยผมกินมาโดยตลอดนะครับทุกวันนี้ก็กินอยู่กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับ แต่แหนมนี่ก็เป็นอันดับหนึ่งของผมเหมือนกันชุดละร้อยห้าสิบหนึ่งชุดมีสิบชิ้นสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างมีลิงก์ไลน์อยู่ครับกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ชัวร์สุดเพราะว่ากดเข้าไปในไลน์เลยนะฮะเหมือนคุณผู้ชมคุยไลน์แล้วก็ทักทีมงานเข้าไปอ่ะนะหรือไม่ก็กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้ นอกจากนั้นเราจะมีสินค้าอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อเนื้อหมูแดดเดียวน้ำพริกน้ำพริกแมงดากับปลาร้านะครับ ปีนี้ขายเท่านี้ก่อนนะมีคนเอาของไม่ขายเอาไม่ชิมเนี่ยเยอะมาก เยอะจริงๆนะแต่ว่า ด้วยความเคารพทุกฝ่ายนะครับ ถ้าผมกินแล้วเนี่ยผมไม่รู้สึกสุดยอด ไม่ได้รู้สึกแบบว้าวไม่ได้รู้สึกดีผมจะไม่ขายนะครับเพราะว่ามันขายในนามผม คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมครับผมเป็นพ่อค้าที่ ค่อนข้างมีมี มีความคิดบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาหรือว่ารายได้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมถึงขายได้เท่านี้ก่อน บางของบางอย่างที่ส่งมาให้ผมเนี่ยอาจจะเป็นของอร่อยสำหรับคนอื่นนะครับแต่เนื่องจากว่าสำหรับผมมันไม่อร่อย เพราะมันขายจากผม มันไม่ได้ขายผ่านคนอื่นเพราะนั้น ผมจึงต้องชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมากับคุณผู้ชมที่รักและก็เอ็นดูผมนะอะไรก็ตามแต่ที่จะหามาขายเนี่ยอันนี้ก็รบกวนมากๆแล้วแต่ผมจึงพยายามทำให้มันดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดอร่อยที่สุด นะ พูดเยอะไปแล้ววันนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ